ทำหน้าทำอย่างอื่นทำจมูกอะว่าเปลี่ยนแล้วนะ ฉีดปากเปลี่ยนกว่าจริงๆ ชื่อแพลวนะคะ วันนี้ก็มา follow ปากครบ สาม อาทิตย์นะคะ ได้ฉีดฟิลเลอร์ปากไป
Okay.
รูปปากของแพลวมันเล็กไปอะค่ะ แล้วก็แบบอยากจะให้มันเอิบอิ่มแบบจืดๆสายฝออย่างนี้ได้หรือเปล่า <laughs> ดูของคุณโรซ่าไว้อะค่ะ ในของกองจูว่าแบบพี่เขาแบบปากจือฝอแบบเต็มมากก็เลยอยากจะได้แบบนั้น เปลี่ยนเยอะมากค่ะ พอใจนะคะ มันไม่ใหญ่เกินไปอะค่ะ มันกำลังพอดีหน้าเลย ถูกใจจึ้งแน่นอน อยากสวยสายฝอแบบนี้มาเติมฟิลเลอร์ปากที่ Kongju Clinic นะคะ <laughs> ได้ปะ <laughs>